นี่เคยได้ยินเรื่องสยองขวัญของ sec เราหรือเปล่า เขาเล่ากันว่าเมื่อ 18 ปีก่อน sec เรามีคนที่เด่นที่สุดอยู่ในกลุ่มด้วยนะ ทั้งน่ารัก นิสัยดี เข้าได้กับทุกคน เป็นที่รักของอาจารย์
เฮ้ยของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีกันสักคนบ้างแหละ
แต่วันหนึ่งอะนะ เขาคนนั้นก็เกิดตาย
ฮะทำไมเหรอ
เห็นเขาบอกว่าอุบัติเหตุอะคนทั้งห้องรู้ข่าวอะเศร้ากันหมดเลย แต่เพื่อนคนหนึ่งอะกลับชี้ไปที่โต๊ะเรียนที่เขานั่งประจำ นั่นไง เขายังอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหนซะหน่อย แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ทุกคนก็ทำเหมือนกับว่าเขายังไม่ตาย ทุกคนทำอย่างนั้นแม้แต่อาจารย์ทั้งหลายก็เอาด้วย ทั้งเช็คชื่อ เว้นโต๊ะ แจกข้อสอบ จนผ่านไป1 ปีเรียนจบน่ะถึงวันรับปริญญาก็ยังจัดที่นั่งไว้ให้เขาอยู่ ทุกอย่างเป็นไปได้สวย จนกระทั่ง ตอนถึงถ่ายรูปรับปริญญา เขาคนนั้นน่ะกลับมาอยู่ในรูป เรื่องทั้งหมดเหมือนจะจบลงแค่นั้น แต่4 ปีต่อมาปี3 sec 2จะต้องคนตายในแต่ละเดือนด้วยสาเหตุต่างๆ มากกว่าปีอื่น แต่ไม่ใช่คนที่เป็นนิสิตแค่นั้นนะ คนที่ตายอ่ะบางทีก็มีพ่อแม่ หรือพี่น้องของพวกเขาด้วย ฟังดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอ่ะ แต่มันไม่ดูเฉพาะเจาะจงเกินไปหน่อยเหรอ ทำไมต้องเป็นปี3ทำไมต้อง sec 2หรือว่าเรื่องเมื่อ 18 ปีที่แล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประหลาดนี้ด้วย
เหลวไหลน่ะ
ไม่หรอก เขาว่ากันว่าทุกๆ4 ปีจะมีคนที่ตายไปแล้วกลับมาอยู่ในหมู่พวกเราด้วย ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ก็หมายความว่าตอนนี้มีคนตายกลับมาอยู่ในกลุ่มพวกเราแล้วนะสิ
มึงเงียบไปเลยนะนี่ขนาดงานศพเพิ่งมึงแท้ๆเนี่ยหรือกล้าเล่าเรื่องแบบนี้อีกคนในห้องอ่ะเสียความก็หมดแล้วเพื่อนเราอ่ะตายไปตั้ง4 คนแล้ว มึงจะกล้าเอาเรื่องนี้มาพูดเหรอวะ
เฮ้ยแต่เรื่องนี้มันน่ากลัวจริงๆนะเว้ยแล้วถ้ามันเป็นจริงอย่างที่กูเล่าขึ้นมามึงจะทำยังไง
มึงไปฟังมาจากไหนเหลวไหลว่ะคนตายนิดคนตายหน่อยมึงก็ผูกเรื่องเป็นตุเป็นตะซะแล้ว
เฮ้ยแต่ฟังแล้วอ่ะมันก็น่ากลัวจริงๆนะเว้ยมันก็เหมือนพวกคำสาปอะไรประมาณนั้นนะ
พอพอพอกูไม่อยากฟังแล้วกูเบื่อว่ะ จะผีจะหาอะไรก็ช่างอย่าให้กูเจอนะต่อยแม่ง เฮ้ยแนท มึงอย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกนะเพื่อนในห้องอ่ะกลัวกันหมดแล้วและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มึงก็เอาเรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับด้วยนะเข้าใจเปล่า กลับบ้านดีเว้ย
โอเค เจอกัน
เออ ขับรถดี ขับรถดีๆอ่ะ
เออเข้าใจ กูเรื่องที่เล่าอ่ะมึงคิดว่าเป็นเรื่องจริงป่าวะ
โอ้ยอีนั้นมันก็เหลวไหลว่ะมึงไม่เชื่ออะไรกับมันมาก
ไม่เป็นกู
มึงกลัวเหรอ อย่าไปกลัว
มึงกลับไงเนี่ย
เออกูยังไม่กลับอ่ะกูกินข้าวแถวนี้ก่อน
มึงกินอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออกูหิวอ่ะ
โอ้แต่เขาต้มไปสองชามมึงไม่อิ่มเหรอ
เออ
เออ
กูไปก่อนนะ
เออกลับไปดีล่ะเออ
พรุ่งนี้เจอกัน
มึงกลับเลยปะเนี่ย
กลับเลยดิ
เบน
ว่าไง
เรื่องที่มันมีคนตายทุก4 ปี มันเป็นเรื่องจริง ที่จริงมึงเองก็สงสัยใช่ไหมว่ามันอาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่ถ้าการที่มึงจะไปถามใครสักคน ว่าเอกเรามีคนตายไปกี่คนแล้วครับหรือ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ ปล่อยให้มันเป็นไปถ้าคนจะตาย มันก็ตาย
อ้าวนี่มึงรู้
แค่นี้แหละ
เออ
อันที่จริงมันก็น่ากลัวอย่างที่พูดกันนั่นแหละเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันคงแย่น่าดูเราเองอาจจะตายทั้งๆเรายังเรียนไม่จบอย่างนั้นหรอ เพื่อนคนแรกของเราตายเพราะอุบัติเหตุตอนกลับบ้าน ทั้งที่วันนั้นน่ะยังเป็นวันพฤหัส ผมได้ซ้ำว่าพรุ่งนี้เขาจะลาไม่มาเรียน แต่มันกลับกลายเป็นว่าเขาไม่มาเรียนเลย นั่นคืองานศพแรกในรอบนี้ที่ผมได้ไป เดือนต่อมาในวันที่ 11 กรกฎาคมแม่ของบีกับน้องของนัท ก็เสียไปในวันเดียวกัน แต่ต่างเวลาและต่างสถานที่ งานศพทั้ง3พวกเราส่วนใหญ่ไม่ได้ไปกันเพราะยังอยู่ในช่วงเวลาเรียน และสถานที่ก็ไกลมากแล้วด้วย ยกเว้นแต่งานนี้ เมื่อ4วันก่อนวันที่ 24 กรกฎาคม 2556 เพื่อนร่วมห้องทั้ง 3คน
เตอร์ไซค์ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นซ้อนสามกันมาแล้วสายไปสายมา
เสียชีวิต
ภาพวงจรปิดบันทึกให้เห็นนะฮะมอเตอร์ไซค์ทั้งสาม
พอซ้อน3 ผ่าไฟแดงสภาพศพของคนทั้ง3เนี่ยแตกต่างกันไปคนขับคอหักจนแทบหมุนกลับไปอีกด้าน คนกลางเนี่ยโดนแรงกระแทกจนซี่โครงด้านข้างคดงอ กระดูกซี่โครงบางชิ้นหักและโผล่มาจากชิ้นเนื้อ ย้อมด้วยเลือด ส่วนคนสุดท้าย โดนล้อบดกลางลำตัวขาดครึ่ง
เฮ้ยว่าไง ขอไฟดับ นั่ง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 
กูว่าแม่งมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาอาจารย์แม่งก็เลยทะเลาะกันเพราะว่ากลุ่มปีสี่อะที่แม่งมีปัญหา
อืมแต่เขาได้ยินมาว่าปีหน้าเทคโนจะไม่รับแล้วนะ
อืมไม่รู้อ่ะ
อืม
วันนี้มึงว่าแปลกๆป่ะ อาจารย์อะ มองเหมือน เห็นคนกำลังโดนฆ่า
ไก่
หรือมองอย่างกับเห็นผีอะ
กลับหอดีกว่าวะ
เออเออกูอยากจะตายห่า
เร็วดิ
กูกลับลงดันต่อเอ้ย
นานอะไรมึง
เอ้า เนี่ยกูยังขุดแร่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
มึงถามอะไรวันเนี้ย
แล้วพวกเราจะมีคนตายอีกเหรอวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะทำไมวะ
เราว่ามันแปลกๆนะเว้ย
แปลกตรงไหน
อาจจะมีเงื่อนงำอะไรก็ได้เว้ยที่ห้องเราเป็นแบบเนี้ย
เงื่อนงำอะไรมึงวะไร้สาระ
อ้าว ไม่สงสัยบ้างเหรอ
ไม่สงสัยอ่ะ เออ เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน
เอ๊ะรออยู่นี่นะ
เออรอหน้าเรียนนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยดาว ดาว ดาว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวสัตว์อ่ะตายต่อหน้ากูเลยเหี้ยเอ้ย กูไม่อยู่แล้วเหี้ยกูกลับแล้วเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะรีบไปไหนวะมึงไม่คิดว่าเรื่องนี้มันผิดปกติบ้างเหรอวะอาจจะเป็นคำทรงคำสาปอะไรก็ได้มึงดูดิคนตายเยอะขนาดเนี้ยผิดปกติแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะก็ต้องมีคนตายอีกสิวะชิบหายละ
เออมันก็อาจจะเป็นใครต่อไปก็ได้ไม่มึงก็กูนี่แหละ
ไอ้เหี้ยพอเพอนะแม่ของอีบีอ่ะกับน้องไอ้นัทอ่ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้
หืม
ก็ที่เนทมันบอกไงอาจจะเป็นญาติคนใดคนหนึ่งอ่ะแม่พ่อแม่ก็พี่น้อง
เออจริงด้วย
ไอ้เหี้ยกูจริงเนี่ย
เฮ้ยแม่งน่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นก่อนดิใจเย็น
เฮ้ยพวกมึงกูรู้จักรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งอะแกเคยผ่านเรื่องเดียวกับเรามาตอนปี 3ว่ากันว่าชั้นปีของแกมีคนตายน้อยที่สุดแล้ว แค่4 คนเอง กูว่านะถ้าเราโทรไปถามรุ่นพี่เขาอะเราอาจจะรู้อะไรมากขึ้นก็ได้นะเว้ย ฮัลโหลครับ ครับพี่อ๋องใช่ไหมครับตอนนี้ผมแนทนะครับเออพี่ผมมีเรื่องจะถามหน่อยพี่คือพี่เป็นคนที่อยู่ในชั้นปีอาถรรพ์นั้นใช่ไหมครับพี่ ครับ ผมได้ยินมาว่าปีพี่นะมีคนตายไปแค่4 คนเองผมอยากรู้ว่าพี่ทำยังไงครับ ผมเคยได้ยินพี่เล่าอยู่ว่ามันมีวิธีหยุดอาถรรพ์นี้ได้ใช่ไหมครับพี่ ครับ บอกผมหน่อยนะครับพี่พวกผมอยากรู้จริงๆพวกผมอะยังไม่อยากตายตอนนี้ เนี่ยปีผมมันมีคนตายไปตั้งเยอะแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งตายไปอีกหนึ่งคนอ่ะพี่
อ่า โอเคอยากรู้ใช่ไหม จะบอกให้ ในทุกๆเดือนที่แกอยู่ตอนเนี้ย อย่างที่แกรู้ มีคนตายอยู่ในหมู่คนเป็น ใช่ คนตายของปีพี่คือไอ้ชัด ฉันเป็นเพื่อนพี่ เป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยโผล่หน้าไม่ให้ใครเห็น แต่มันก็เป็นคนดีคนหนึ่ง พี่ชอบชวนมันไปเที่ยว มีบ้างที่มันไป แต่ส่วนใหญ่มันจะอ่านหนังสือ หมกตัวแต่ในห้องสมุด มีครั้งหนึ่งมันหายตัวไปเป็นอาทิตย์ พอกลับมา มันบอกพี่ว่า กูรู้สึกเหมือนลืมอะไรสักอย่าง มันเหมือนอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ แต่ไม่รู้ทำไมถึงนึกไม่ออก มันพยายามนึกเท่าไหร่มันก็นึกไม่ออก ทีแรกพี่ก็ไม่สนใจมันหรอก พี่เองก็เคยได้ยินเขาเล่ามาเหมือนกัน เรื่องคำสาปของห้อง จนเพื่อนพี่เริ่มตายไปทีละคน พอถึงคนที่สี่ พี่เริ่มแปลกใจว่ามันเยอะเกินไป มันอาจมีคนคนนั้นอยู่จริงๆก็ได้ แล้วรู้ไหม คนแรกที่พี่สงสัยเป็นใคร ก็คือไอ้ชัดนั่นแหละ เพราะมันเป็นคนที่ดูลึกลับที่สุด วันนั้นพี่นัดมันไปคุย พี่ลองถามมันว่า มึงหายไปไหนมา ครึ่งเดือน มันไม่ตอบ มันบอกมันจำไม่ได้ พี่เลยถามมันต่อว่า ตอนปิดเทอมมึงไปทำอะไรมา ติดต่อไม่ได้ พอพี่ถามคำถามหนักเข้า มันมองสวน บอกว่าพี่หาเรื่อง หลังจากนั้นเราก็ทะเลาะกันหนักมาก จนพี่ทนไม่ไหว แต่มันวิ่งเข้ามาจะทำพี่ก่อน พี่คว้ามีดที่พกมาขู่มัน เรื่องเลยกลายเป็นว่าพี่กลายเป็นฆาตกรฆ่าคน พี่หาทางซ่อนศพแล้วทำลายมัน พอตกดึก พี่กะเอาศพมันไปทิ้ง แต่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย ทั้งศพ ทั้งรอยเลือด เหมือนไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น พี่เลยโทรไปหาเพื่อนพี่ ถามมันว่า มันเห็นคนที่ชื่อชัดไหม เพื่อนพี่กลับบอกว่าชัดอะไรของมึง กูไม่เคยรู้จักคนชื่อชัด ไม่มีใครจำได้ ไม่มีใครรู้ใครเห็นเรื่องที่พี่ทำลงไป ฟังนะ วิธีการหยุดมีแค่วิธีเดียว พวกแกต้องทำให้คนตายกลับไปตายซะ ฆ่าคนที่เกินมา แล้วทุกอย่างจะจบ อาจฟังดูเหมือนยาก แต่ที่ยากจริงๆ คือการที่แกจะลงมือฆ่าเพื่อนตัวเองสักคน พวกแกต้องระวังให้ดี นิสัยของคนที่แท้จริง จะมาจากสถานการณ์ตอนนี้แหละ
เอาไงล่ะมึงทีนี้
แม่งบ้าไปแล้วนี่หมายความว่ากูต้องฆ่าใครสักคนในห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามึงไม่หาเจอมึงเองก็อาจจะไม่รอดไหนจะคนในบ้านมึงอีก
แล้วมึงคิดว่ามึงจะเอามีดแทงใครสุ่มสี่สุ่มห้าได้เหรอวะ
คราวนี้มึงจะทำยังไงกันเพื่อนมึงที่มึงคบมาตั้ง3 ปีอยู่ดีๆมีใครคนนึงตายไปแล้วอ่ะ เป็นคนเกินขึ้นมารู้สึกยังไง
พวกมึงอย่าลืมนะว่าพวกมึงเองก็อาจจะเป็นคนคนนั้นได้เหมือนกันอะถ้าพวกมึงเองเป็นคนที่ตายไปแล้วขึ้นมาพวกมึงจะทำยังไง
เฮียก็กูรู้แล้วว่าจะทำยังไงอ่ะไม่ใครกับใครก็ต้องตายอีกแล้วถ้าคนที่มันตายอ่ะมันไม่ใช่คนเกินขึ้นมาจะทำไง
พวกมึงลองคิดดูนะถ้ากูสงสัยใครสักคนในห้องนึงอะแล้วกูคิดจะฆ่ามันอะแล้วเกิดมันคิดแบบเดียวกับกูล่ะ
มึงกำลังวางแผนฆ่าคนอยู่ในนั้น
กูว่านะพวกมึงใจเย็นก่อนดีกว่าวะอย่างที่พี่ออกพูดคนเกินอ่ะมันจำไม่ได้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะกูว่าจะลองถามทีละคนดูว่าพวกมึงอ่ะไปไหนมาตอนปิดเทอม
นี่หมายความว่ามึงสงสัยกูเงี้ยเหรอฮะมึงนึกว่ามึงไม่ถามพวกไอ้ที่นิวล่ะ
อ้าวการไว้ก่อนไอ้มึงจะรู้ว่าคนเกินไม่กลุ่มพวกเราไง
มึงจะถามว่าอะไร
เอางี้นะ
กูว่านะแบบเนี้ยมันจะโกหกอะไรกันก็ได้ทำไมพวกมึงไม่ลองโทรไปถามที่บ้านดูเลยล่ะ
มึงจะโทรไปถามที่บ้านกูว่ากูอยู่ไหนเนี่ยนะปัญญาอ่อนกว่านะ
กูว่านะบ้านนั้นกูก็เคยไปพวกมึงเคยไปไม่ใช่เหรอวะไปทีไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า
แต่ตอนนี้บ้านกูมีแขกมาเอาไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าแนทเดือนที่แล้วอ่ะมึงอยู่ไหนมา
กูอยู่บ้านกูสิวะมึงจะให้กูไปอยู่ไหนถ้ามึงจะสงสัยกูนะมึงสงสัยคนอื่นดีกว่า
ปิ้นสปายไอ้แนทพวกมึง3 คนมึงไม่เคยสงสัยตัวเองมั้งเหรอว่ามึงอาจจะตายไปแล้ว
สงสัยตัวเองเหรอไหนมึงบ้าเหรอวะแบบว่าเออกูตายไปแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไนท์เดือนที่แล้วอ่ะมึงอยู่ไหนมา
กูกลับไปเลี้ยงช้างที่สุรินทร์
ตลกไอ้สัตว์
เฮียกูว่านะถามกันแบบเนี้ยมันไม่ช่วยอะไรขึ้นมาได้หรอกไอ้คนตอบอ่ะมันตอบมันก็ได้ ยิ่งคนตอบอ่ะมันรู้ตัวว่าคนเกินขึ้นมานะมันยิ่งโกหกได้เนียนกว่าเดิมอีก หาที่อื่นเถอะ
วิธีไหนวะมึงจะฆ่าทิ้งทีละคนเหรอ
แต่ตายแม่งให้หมดนี่แหละจะได้จบ
มึงอยากตายขนาดนั้นไหมล่ะ
เฮ้ยพอพอพอ พวกมึงอ่ะใจเย็นก่อนดีกว่าว่ะ เออกูให้เวลานะเว้ยกลับไปคิดที่หอถ้ามึงสงสัยใครมึงโทรหากูแล้วกันโอเคเปล่า บอกว่าไงวะ
กูได้ยินเรื่องที่พวกมึงคุยกัน
แล้วยังไง
กูคิดว่าเป็นมึง
เฮ้ยเป็นกูไปได้ไงบ้าเปล่าวะ
ปิดเทอมที่แล้วกูโทรไปมึงก็ไม่รับมึงบอกว่ามึงรถล้มอยู่โรงพยาบาลไหนแผลมึง ไหนแผลมึง
เฮ้ย
จะตายเถอะมึงเรื่องมันจะได้จบ
เฮ้ยอย่าเลยป๊อป
มันก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่มันพูดก็ได้ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนที่มันบอกนั่นแหละ เหมือนมีเรื่องสำคัญสักอย่างติดอยู่ในหัว ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า ผมจำเรื่องก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ถ้าผมเป็นคนเกินจริงๆขึ้นมา ผมควรจะทำยังไง
ไอ้เหี้ยปิน
ฮัลโหลไอ้แน็กว่าไง
เออกูนึกอะไรขึ้นได้ละ ในบรรดาพวกเราสี่คนน่ะใครมีหลักฐานที่อยู่บ้าง ของกูอ่ะมึงโทรไปถามแม่กูได้เลยส่วนของมึงอ่ะกูพอจำได้กูเคยคุยกับพ่อมึงอยู่ กูเคยเจอพ่อมึงด้วย ส่วนอีกคนนึงอ่ะมันอยู่หอใน มันไปเรียนเช้าเย็นกลับเนี่ยกูเพิ่งนัดกับรูเมทมันมาคุยที่คณะวิทย์เมื่อกี้เนี่ย ส่วนอีกคนนึงอ่ะมันอยู่หอนอก แล้วมึงรู้ไหมว่ามันเคยเปลี่ยนนามสกุลมาก่อน มึงรู้ไหมว่านามสกุลเก่ามันอ่ะคืออะไร นามสกุลเก่ามันอ่ะแพรสา มันเองก็เคยเล่าให้มึงฟังแล้วนี่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปใช้นามสกุลแม่มันอ่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่าแพรสามันนามสกุลใคร ก็นามสกุลคนที่ตายในตึกถล่มเมื่อ4 ปีที่แล้วนั่นไงพันแพรสากูเพิ่งหาข้อมูลเจอเมื่อกี้เนี่ย มันเองก็เคยชวนมึงไปเดินแถวตึกร้างนั่นบ่อยๆ ใช่ไหมล่ะ เออ มึงพอจะเข้าใจที่กูพูดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูไปเจอมึงที่หอนะ
ไม่มึงไปหอกูตอนนี้ไม่ได้ ก็ไอ้ป๊อปดิมันคิดว่ากูเป็นคนเกินเนี่ยมาเอามีดไล่ฟันแขนกูเนี่ย
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออตอนเนี้ยกูกำลังไปโรงพยาบาลเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกูไปหามึงแป๊บนึงกูลงลิฟต์ก่อน
เออเดี๋ยวเจอกัน
ผมจอดรถหน้าสถานที่นั้นพอดี มันดูบังเอิญ ผมยังเดินไหว ผมคิดว่ามีเรื่องที่ควรรู้ก่อนตอนนี้ ผมเดินเข้าไปยังสถานที่นั้น ซากตึกถล่ม คนนั้นอยู่ที่นั่น เขาแน่ๆ ไม่ผิดแน่ๆ คนที่เกินมา ทุกอย่างเลย เหตุผลทุกอย่างบอกชัดเจน เขานั่นแหละ
เฮ้ยสปาย
มึงหาเจอแล้วใช่ไหม
มึงฆ่าไอ้ปายทำไม กูก็รู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นคนที่เกิดมา
ใช่ กูเองอะตายไปแล้ว แต่มึงเองก็ตายไปแล้วด้วยเหมือนกัน
สีสัน นั้นพรันพระมัว เลือนรางลงหายไปจากฟิล์ม คืนและวันที่มีตอนนี้ คงจะจางไม่เหลือให้จำเวลาที่ได้หัวเราะ สบตาและมีรอยยิ้ม วันเวลานั้นก็พาให้เรา ได้พบความทุกข์ สิ่งเหล่านั้นได้นำทางฉัน ก้าวผ่านฝันมาอยู่จุดนี้ เพื่อจะค้นและมองหาให้เจอ หาเธอ แม้ ไรฉันนั้นเฝ้าศรัทธา ไม่เคยจากลา